เอาละครับ มาถึงสายที่ สาม ของค่ำคืนนี้ เห็นว่าเรื่องนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นสดๆ ร้อนๆ เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานี่เอง สวัสดีครับคุณนัท
สวัสดีครับพี่เท่ ได้ยินชัดไหมครับ
ชัดเจนครับคุณนัท ตอนนี้คุณนัททำอะไรอยู่ครับ
อ๋อ ผมเพิ่งเลิกงานครับพี่ แอบมานั่งในรถคนเดียว บรรยากาศเงียบมากครับพี่เท่
โอเคครับคุณนัท เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรื่องเพื่อนบ้านที่ไม่มีตัวตนที่ส่งข้อความมาบอกว่าขนลุกมาก เรื่องราวเป็นยังไง เล่าให้ผมและคุณผู้ฟังฟังได้เลยครับ
ครับพี่ คือเรื่องมันเริ่มจากที่ผมย้ายหอพักใหม่ครับพี่เท่ เป็นหอพักกึ่งคอนโดแถวแถวย่านชานเมือง คือมันเป็นตึกเก่าที่เขารีโนเวทใหม่ ห้องผมอยู่ชั้น ห้า ห้อง ห้าศูนย์เก้า ครับพี่ วันแรกที่ย้ายเข้าไปเนี่ย ผมก็เอาของไปจัดปกติ บรรยากาศชั้นนั้นมันจะเงียบๆหน่อย แต่ที่ผมสังเกตคือห้องข้างๆผมคือห้อง ห้าหนึ่งศูนย์ พี่ ประตูห้องเขามันจะมีสายสิญจน์พันอยู่ที่ลูกบิดนิดหนึ่ง
หืมมีสายสิญจน์พันอยู่ที่ลูกบิดเลยเหรอคุณนัท
ใช่ครับพี่เท่ ตอนแรกผมก็คิดว่าเจ้าของเก่าเขาอาจจะทำพิธีขึ้นบ้านใหม่เฉยๆ ก็ไม่ได้คิดอะไร จนกระทั่งคืนที่สามครับพี่ ช่วงประมาณตีสองก็กว่า ผมนอนเล่นโทรศัพท์อยู่บนเตียง จู่ๆ ผมก็ได้ยินเสียง ก๊อก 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 ดังมาจากผนังห้องฝั่งที่ติดกับห้อง ห้าหนึ่งศูนย์ ครับพี่
มันเป็นเสียงเคาะแบบไหนครับ เคาะจังหวะสม่ำเสมอไหม
มันเคาะเหมือนคนเอาเล็บมาขูดผนังมากกว่าครับพี่เท่ ครืด ครืด ก๊อก แบบเนี้ยครับ ผมก็นึกว่าห้องข้างๆเขาอาจจะเจาะผนังหรือทำอะไร ผมก็ตะโกนไปว่า เบาหน่อยครับพี่ เสียงนั้นก็เงียบไปครับ แต่พอผมหลับไปได้แป๊บเดียว ผมฝันพี่ ผมฝันว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดนอนสีขาวซีดๆมายืนอยู่ที่ปลายเตียงผม หน้าเขาเปียกน้ำไปหมด ผมยาวสลวยปิดหน้าปิดตา ในฝันเขาชี้มือไปทางห้อง ห้าหนึ่งศูนย์ แล้วพูดว่า ช่วยเปิดประตูให้หน่อย หิวน้ำ เฮ้ย พูดในฝันเลยเหรอคุณนัท ใช่ครับพี่เท่ ผมสะดุ้งตื่นขึ้นมา เหงื่อท่วมตัวเลยพี่เท่ จังหวะที่ผมลืมตาขึ้นมา กลิ่นน้ำเน่ามันโชยเข้ามาในห้องผมแรงมาก แรงจนผมจะอ้วกเลยพี่ ผมเลยตัดสินใจเดินไปที่ประตูห้องจะออกไปซื้อน้ำดื่มที่เซเว่นข้างล่าง พอกดเปิดประตูห้องตัวเองออกมาพี่เท่ เชื่อไหมพี่ ผมเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนหันหลังอยู่หน้าห้อง ห้าหนึ่งศูนย์ จริงๆพี่
เดี๋ยวนะคุณนัทยืนอยู่หน้าห้องในสภาพไหน
ยืนนิ่งเลยพี่เท่ ใส่ชุดนอนตัวเดียวกับในฝันเป๊ะ ตัวเขาดูเปียกๆ เหมือนคนเพิ่งตกน้ำมา ผมนี่เย็นวาบไปทั้งหลังเลยพี่ ผมก็รวบรวมความกล้าถามไปว่า เออคุณครับ เป็นอะไรหรือเปล่า เขาค่อยๆหันหน้ามาพี่ จังหวะที่เขาหันมา แสงไฟตรงทางเดินมันกระพริบพอดีพี่เท่ ผมเห็นหน้าเขาแค่ครึ่งเดียว คือหน้าซีกซ้ายเขาไม่มีหนังหน้าเลยพี่ มันเห็นเป็นเนื้อแดงๆกับลูกตาที่ถลนออกมา
โอ้โห แล้วคุณนัททำยังไงต่อ
ผมร้องไม่ออกครับพี่เท่ ขามันก้าวไม่ออก ผู้หญิงคนนั้นเขาค่อยๆอ้าปากแล้วมีน้ำเน่าๆไหลออกมาจากปากเขาพี่ เขาพูดคำเดิมเลยครับ ช่วยเปิดประตูให้หน่อย หิวน้ำ แล้วเขาก็เดินทะลุประตูห้อง ห้าหนึ่งศูนย์ เข้าไปต่อหน้าต่อตาผมเลยพี่ ผมนี่วิ่งลงบันไดหนีไฟไปข้างล่างแบบไม่คิดชีวิตเลยครับ ไปนั่งสั่นอยู่ที่เซเว่นจนเช้า
แล้วได้ไปถามนิติหอพักไหมครับว่าห้องนั้นเกิดอะไรขึ้น
ถามครับพี่เท่ เช้าวันนั้นผมไปถามนิติเลย พี่เชื่อไหม นิติหน้าถอดสีเลยพี่ เขาบอกว่าห้อง ห้าหนึ่งศูนย์ น่ะ ไม่มีคนอยู่มาเป็นปีแล้ว เพราะเจ้าของห้องคนเก่าเขาเป็นผู้หญิง เขาเสียชีวิตในห้องน้ำเพราะลื่นล้มและหัวฟาดออบอ่าง กว่าคนจะมาเจอก็ผ่านไปหลายวัน สภาพศพคือแช่อยู่ในน้ำจนเน่าพองหมดแล้วพี่เท่ สายสิญจน์ที่ผมเห็นน่ะ นิติเขาแอบเอามาพันไว้หลังจากทำความสะอาดเสร็จ เพื่อไม่ให้วิญญาณเขาออกมาหลอกคนอื่น แต่เขาบอกว่าสงสัย วิญญาณเขาจะเหี้ยนจัดจนสายสิญจน์เอาไม่อยู่ครับพี่เท่
ฟังแล้วขนลุกเลยครับคุณนัท และตอนนี้คุณนัทยังอยู่ที่นั่นไหมครับ
ไม่อยู่แล้วครับพี่เท่ ผมย้ายออกตั้งแต่วันนั้นเลย ยอมเสียค่ามัดจำฟรีๆ เพราะคืนสุดท้ายที่ผมกลับไปเก็บของ ในห้องน้ำห้องผมมันมีรอยเท้าเปียกน้ำ เดินวนอยู่รอบอ่างล้างหน้าผมเลยพี่ ขยาดเลยครับพี่เท่
เป็นเรื่องที่สยองมากครับคุณนัท ขอบคุณมากที่โทรมาแชร์ประสบการณ์นี้ใน The Horror นะครับ
ครับพี่เท่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอาละครับคุณผู้ฟัง เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า บางครั้งสายสิญจน์ก็กั้นความหิวโหยของดวงวิญญาณไม่ได้นะครับ